เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วกันค่ะเส้นมาม่า
ใส่เห็ดตับเต่าด้วยไหมคะ
เห็ดตับเต่า
คือมันไม่ได้กินได้บ่อยๆ ปีหนึ่งมันจะออกครั้งหนึ่งที่ร้านเราเนี่ยจะกินได้ทั้งปี เพราะว่าพอมันออกมาเยอะเนี่ยเราก็จะลวกแล้วฟรีซไว้อย่างเงี้ย ลองไหมคะมันเหมือนแมงกะพรุน
เอาค่ะ
ลาบเห็ดตับเต่าส้มตำดอกสโหน่เรามาถึงตลาดน้ำดอกสโหน่
ลาบหมูเห็ด พี่พอเก็บให้ได้
เราต้องกิน หู
โอเก็บเลย
เก็บตรงนี้ ใส่ถุงกลับบ้านดีกว่าค่ะ เอาชุดอิ่มๆ
เอาชุดอิ่มหนึ่ง คือร้านทุกร้านนะซื้อหมดทุกร้านมาที่นี่ซื้อทุกร้านกินทุกร้าน
ขนมจีนเอาไปกินตรงนู้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กินน้ำยา
เท่าไหร่จ๊ะจานละ50จ้ะ
ที่เขายกพัดลมมาให้อ่ะ
เออ ยกมาจาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
นี่ขนมจีนนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวใส่เห็ดตับเต่า
จุดเจ็ด เออ
เดี๋ยวอุ้ยผักดองน่ากินมากเลย
อร่อยนะ ก็เป็นเหมือนน้ำพะโล้อะเนาะเห็ดตับเต่า
มันนิ่มๆอ่ะ ไม่ใช่เหมือนอะไรอ่ะเหมือนตับจริง